เป็นยังไงเนาะ บ่เหลือครับโอ้ย
อืม
แต่ครับพี่น้องโอ้ย
ตัวใหญ่ปานใดครับ
ใส่มาตรฐานครับตัวนี้ ครับพี่น้องอีกหูหนึ่งมาเกือบบ่ทัน โอ้ยลักเขาในหูครับ กำลังสิทำการหา
หูนี่บ่
อืม
เอาเข้าไปได้วะ
ลักแลนเขาในหูเลย เห็นบ่เนาะบาดนี้ เนี่ยไม่ใหญ่เติบอยู่ครับเอียนตัวนี้ ลักแลนของในหูครับ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วครับเห็นลักแล้ว
เข่งเข่งอีกติงเลย หาไว้ไปกูแทงดู
นี่ครับจะได้หาใหม่มาแท่งออกเด้อบาดนี้ ลองครับ โทษได้เลยครับกล้องอาร์ติซัน มาสองคนครับว่ามีตัวซอย อ่ะ
เลียนจนเลยคง
<laughs> แล้วจะล่มครับบุป้าแตกเบิดเฝ้า
โอ้โหดูมัน
การันตีความใหญ่ว่าซั่นครับตัวนี้
เป็นไงเป็นไงพี่น้อง ไม่จนเลียนเขาได้หู้มันครับ
ไม่จนถอนครับตัวนี้
เย็นซื้อพี่
ลากมาไก่เติบครับ ที่ได้ขุดน้ำครับพี่น้องว่าอยากดึงเลย เพชรน้ำบ่ขาดแน่นอนครับแต่ว่าหัก ย่านสายเลดนี่แหละครับขาดมันหะนั่นหะนี่ไป เป็นยังไงครับตัวนี้เฮา ใกล้ฮอดแล้วครับตัวมัน
ยังครับ
ยังบ่ฮอดอีกครับพี่น้อง
เข้าดีเง่าดีครับตัวนี้
เข้าตัวนี้ประมาณ เกือบเมตรครับ จึงได้จึงสิเห็น
เรียนจนล่ม
ฟ้าวครับอ้ายเพิ่นฟ้าวน้ำเอียนเลียนจนเลยโค้งสะว่าหั่นนี่ ท้ายกล่องบ่ทันครับมันกระทันหัน
โอ้ดึงลงไปของบ่
ไม่ก็บ่แม่นสัตว์ครับไม่ตะเกียบตัวหนึ่งดึงลงในหูได้เลย แน่นอนขนาดครับ
พี่ ถือตัวมันเดี๋ยว
ถือตัวเอียนนะครับเอียนอยู่ใกล้ๆพี่ว่าซั่น พี่ครับ ใส่อยู่พุ่นตัวเอียนมาอยู่พี่
พี่ตัวนี้พี่ ฟาดโถเสียงแห้งเลยวะ
นี่ครับเสียบถือตัวมันเลยครับ นี่ครับ หาเบิ่งตัวมันครับพี่น้องที่ใหญ่ซ้ำใด ดวงเบียนล่าไปละดวงหนึ่งครับมองนี้เลยเปลี่ยนเบอร์ใหม่มาดวงละสิบบาทครับแบบนี้ หกดวงหกสิบบาทครับซื้อมาลองเบิ่งเพิ่นว่ามันทนเบ็ดยี่ห้อนี้
ไหนหู โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันดึงลงไปครับ โอ้ไม่ฮักซ้ำ
ครับ ตัวใหญ่เขาต้องเฮ็ดวิธีนี้ครับคันใหญ่อีหลี
ไงครับไงตัวนี้ไง ไง ไงจนเลยโค้ง
เอียนเลยโค้งครับซื้อมัน <laughs> ได้แล้วครับ โอ้ยพี่น้อง
เรียบร้อยครับพี่น้อง
กดทายบ่ทันครับ
เรียบร้อยครับใส่ไงครับ
ใส่นี่
โอ้เมื่อยเลยครับ
พุดะโอ้ยมึงตัวมัน
เมื่อยครับเมื่อย ขวดน้ำครับ
ประมาณเท่าไรครับตัวนี้
ประมาณเจ็ดแปดขีดครับ
ครับ ประมาณเจ็ดแปดขีดครับ อ่ะพี่น้องไปเทิงๆครับ ไปเบิ่งเทิงๆเด้อ
ไงครับไง ไปประมาณนี้ครับ
ดูนะครับ
เบ็ดตายยังกันนั่น
เบ็ดมัดตัดครับ ถ้าพี่น้องสนใจ
เชอรีดร้อยปอนด์ครับ
ขีดลอยปอน
อยู่ครับ เมื่อยเลยครับจกน้ำกันโอ้
<laughs> อ่าครับ
แข็งครับ
ได้แล้วหนึ่งแต้ม
ใส่ไงครับ
นี่ครับพี่น้อง
เอามาทีละเลย
อุ้ย อ่ะครับเบื้องหลังต่อไปครับผม อ่ะครับพี่น้องอีกคู่หนึ่งครับ มายาม เป็นยังไงเนาะ บอเหลือครับโอ้ย
อืม
แต่ครับพี่น้องโอ้ย
ไงไปได้ครับ
ใส่มาตรฐานครับตัวนี้
ใส่มาตรฐานครับ
ใส่มาตรฐานครับบอใหญ่ปานใด แต่หากได้เง่าครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสามขีดครับ
ครับสองแต้มครับ สองแต้มแล้ว นี่ครับ
ประมาณสามขีดได้ครับตัวนี้
โอเคครับพี่น้อง ครับเบิ่งยามไปเบิ่งเรื่อยๆครับเบิ่งหลังต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องทำการยาม ซุ่มหลักต่อไป ที่เราใส่ไว้ครับ ยามไปแน่หาหูไปน้ำครับ เมื่อยครับพี่น้องแล่นไปว่าหันนี่เกือบบ่ทัน <laughs> กดท้ายน้ำกับบ่ทันครับฟ้าวญาติมันหลักมันเสีย
ตัวนี้เขาหูอยู่
ทีนี้ยังเขาหู้มันครับเกือบหาบ่เห็นโจกหาในตุ่มพุ่น มาครับพี่น้อง มาแก้มือก็สำเร็จตัวหนึ่งครับก็เหลืออีก คาดว่าเหลืออีกสองตัวครับที่ดวงเบ็ดล่าอยู่นี่ ดวงเบ็ดไม่ได้ผลครับบ่มีล่า อยู่คิงนิ่งเลยครับ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวทำการไปเบิ้งสระหน่วยต่อไปครับ ไปหอดเดี๋ยวผมกสิถ่ายให้พี่น้องเบิ้งใหม่ อ่ะครับพี่น้องเดินทางมาอีกไม้หนึ่งครับ สระอยู่ ริมห้วยครับ สระบ่ใหญ่ครับ มื้อนี้เฮากะ สำเร็จไปสองตัวครับ เอาเอามาเบิ่งว่าเฮาสิมานบ่ในสระหน่วยนี้ นะครับกำลังทำการเช็คเบิ่ง
อยากหาไม่ไทยยังเดือด
แต่ละหลัง ว่ามีบ่ นะครับพี่น้อง เราทำการเช็คไปเรื่อยๆครับ ฮึเป็นหยังครับ
ตึงตึง
เออหลักตึงเออสายตึงแล้วครับสายหนึ่ง โอ้นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะเข้าพี่น้องเบิ่งกัน นี่ครับ
ใส่
สายตึงเขาในหูไว้เลยครับเอาจะทำการดึงกันให้เบิ่งครับมันยังกิน
การเช็คครับ
มันเอียนหรืองูครับ เป็นยังไง สูมือบ่
อืม สงสัยหล่อน
บ่สูมือครับโอ้ย สงสัยหลอนว่าซั่น นะครับ หลอนอีหลีครับ
หล่อนอีหลี
โอ้หลอนครับพี่น้อง
ทำยังไงทำเมียสำรอง
หลอนนี่ใครก็ ปากมัน ดวงเบ็ดล่าอยู่นะครับก็ดวงเบ็ดล่าออกจากปากมันมันสิบ่กินเลย หลอนเขายังซ้ำได้ครับ
มันเป็นบคมบ่
ครับ มีสองอย่างครับดวงเบ็ดบ่คมกับเอียนตัวน้อยครับปากบ่ล้มดวงเบ็ด <laughs> นี่ครับ เอาเราไปทำการเบิ่งอีกพี่น้องกินข้ามือครับทก
โอ้ย
เป็นยังไงพี่น้อง
บ่ถือบ่ถือ
บ่ถือครับ
เกือบหล่อนเอามา ใส่ลักไม่ได้
ต้องเอาดวงเบ็ดดีๆมาใส่ครับ
โอ้ยหลัง
นะครับพี่น้องเขาสิปล่อยหลังนี้ไว้ก็จะเข้า คาดว่าเอี่ยนมันกำลังสิกลืนครับกำลังสิกลืนเหยื่อ มาเบิ่งหลังอื่นหา
เราจะใช้หลังนี้
ครับมีสองหลังครับอยู่นี่
สวกใหม่กิน
มีสองหลังครับพี่น้องอยู่นี่
น้องสวกใหม่ก็บ่กินเลย
ยังบ่ตึงจักหลังครับอยู่นี่ อ่ะเราจะทำการเบื้องหลังต่อไปครับสองหลังนี่ยังสายยังย่านอยู่ครับ ยังบ่ตึงเสียงว่าเอียนบ่ทันกินนะครับเราจะทำการกลับไปเบื้องหลังเมื่อกี้นะครับ ที่มันดึง เราปล่อยไว้สักพักนะครับมันน่าสิอื่นเหยื่อแล้ว ครับสายเค็งเลยครับสาย นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องเมืองสายมัน นะครับสาย
ใส่เค็งอิงติงเลยครับ
เคียงอิงติงครับ เอาทำการดึงขึ้นมาเช็คให้เบิ่ง เป็นจังได
คิดว่าเรียบร้อยครับ
น่าสิเรียบร้อยครับเพิ่น อ้ายเพิ่นว่า นะครับง่ายขึ้นมาเลยครับ
โอ้ อยู่บ่เนาะ โอ้ไข่
บ่ได้ครับ ค่ายก่อนว่าซั่น
ขาดเลยครับหลังนี้
โอ้พลาดอีกแล้วครับ เอาเราสิลองสับลงเมืองใหม่ครับ ครับหลังจากสานี่ ดวงเบ็ด บ่ล่าครับแต่ปลาแต่เอียนค่าย เราก็จะได้ทำการกลับไปเบิ่ง สระหน่วยพูนครับที่เราเคยใส่ไว้ สระหน่วยแรกครับที่เราใส่ไว้เราจะกลับไปเบิ่งรอบสุดท้ายก็จังสิเมื่อครับ มื้อเช้าจังสิมายามใหม่ เสียดายครับ หลุดเฉยค่ายว่าซั่น นะครับพี่น้องเอา ขออนุญาตขับรถก่อนเด้อบัดนี้ฮอดพุ่นก็สิเปิดคลิปให้เบิ่งใหม่เอาละครับพี่น้องเราเดินทางมาฮอดแล้วครับ นี่สระหน่วยข้างหน้าที่เคยใส่ ตะเวนใกล้ตกดินนะครับ บ่ายกว่าๆแล้ว บ่ายแรงๆแล้ว มาฮอดแล้วครับนี่สระหน่วยนี่ เอาครับพี่น้อง ทำการลงในหนองเช็คเบ็ดครับ
อยู่บ่มีเนาะ
บ่มี
เหมือนอู้
ทำการเช็คไปเรื่อยๆครับหลังที่เราใส่ไป
หมอเบ็ดเลยใส่
คิดว่าเบ็ดเหี่ยอยู่ครับหลังหนึ่งอยู่ผักบุ้งนี่
เออ
หูใหญ่ผักบุ้งนี่
อือฮึ โต โต
คือเก่าว่าซั่นครับ
อ๋อหนักคือคุณ มี โต
คือเก่าครับบ่กิน
หลังนี้คือโต
หูใหญ่ก็บ่กินครับ
หลัง หลังนี้ก็โต
หลังนี้ก็บ่ดึงครับ เอ้า มื้อนี้ก็น่าสิเบิด ส่ำนี้แล้วล่ะครับ เราก็ได้เอี่ยนสองตัวครับ ใส่ใหญ่ตัวหนึ่งใส่น้อยตัวหนึ่ง ครับ มื้อหน้าจั่งใดจั่งสิมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ